ภายในธาตุทั้งปวงนี้มีความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนสักอย่างไม่มีอะไรเลยความว่างนั่นเองใจที่ว่างแต่ใจก็ไม่เอาอารมณ์อุเบกขามาปรุงแต่งให้เกิดความสับสนหรือพยายามไปแยกอุเบกขาเพื่อไปเป็นนั่นเพื่อไปเป็นนี่อยู่ รู้สึกตัวมากขึ้นแค่ไหน เอาคุณหลานเนี่ยดูทุกคนรู้โกไมหมดเลย
ก็ เมื่อวานมาวันแรกอะค่ะก็พยายาม ซึ่งวันแรกก็จะดูงงๆนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งมาจากความวุ่นวายข้างนอก พอช่วงบ่ายกับช่วงกลางคืนก็จะ สงบขึ้นแล้วก็รู้สึกตัวดีมากขึ้นแล้วก็ มีความสุขกับความสงบ
โอ้ดีมากความวิเวกสงัดเนี่ยได้ลองไปเดินที่ลานฝึกไหม
เดินค่ะ
ลานฝึกนั้นดีไหมมีคนชอบไหมชอบไหม
ดีค่ะ
มีอสุภะด้วยเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
ลานอสุภะกำลังคิดว่าภาพถ้าหากไม่ชัดจะทำเพิ่มให้ชัดกว่านี้ <laughs> แล้วก็คิดว่าถ้าน้อยไปก็เดี๋ยวจะติดให้หมดเลย <laughs> ทุกเส้นจงกรม <laughs> ดีไหมดีไหมมีอยู่เยอะอยู่ มันเหมือนกับพอเราเห็นแบบนี้ตอนแรกๆมันก็บางคนจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกจริตนะแต่พอต้องฝืนดูไปดูมาสำหรับบางคนถูกจริตอย่างคุณหลานนี่น่าจะถูกจริต มันแบบว่า face off อะเห็นภาพ face off นะ ดึงออก ชัดเจนมาก พอดึงออกมานี่ ไม่รู้ไหนชายไหนหญิงเนี่ย ไม่รู้จิตใจอยู่ตรงไหนของนั้นมันไม่มีอะดึงออกมาแล้วมันก็เห็นเป็นแค่เหมือนเราดึงเสื่อถลกหนังถลกผืนดิน ลงไปเจอน้ำคือเลือดใช่ไหมถลกดินขึ้นมาพอใต้ภายใต้ดินก็เป็นน้ำ ก็คือเลือด อะไรพวก สารต่างๆก็เหมือนใต้ผืนดินก็มีน้ำเป็นธรรมดา มองเราพิจารณาตัวเราก็เป็นเหมือนธาตุธรรมชาติ โอ้ยก็เรียกว่าจักรวาลหนึ่งเลยนะ อย่างเช่น มีบางคนไปเห็นเลยว่าเป็นเซลล์เป็นอะตอมในเต้านมมีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียมีไวรัส มีสิ่งมีชีวิตเป็นพวกเหมือนวัชพืชที่อยู่ภายในกายา มีอีกสรรพชีวิตเต็มเลยในร่างกาย ก็ มีเซลล์มีอะไร เยอะแยะ เราลองดูว่าโอ้นี่เรา เนี่ยบางที ตัวใจเราเนี่ยใจเรานี่ที่เข้ามาอาศัยแต่เราไม่ได้รู้ทั้งหมด มันก็เหมือนที่เขาชอบมีคำเปรียบเทียบเป็นมาตา เป็นแผ่นดินเป็นธรรมะนั่นเป็นมาอะไรก็จริงๆแล้วเป็นการเปรียบเปรย เหมือนในขันธ์ห้าในกายาของเราเนี่ย ส่วนโดยความที่เป็น จิตที่เข้ามาครอบครองอาศัยอยู่ สิ่งที่มองไม่เห็นนี่ พวกทวยเทพเทวดา ที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ก็เป็นไปตามภพภูมิตามกรรมดีกรรมชั่ว แต่ถ้าจะเป็นเทียบเป็นอย่างพวกเรานี่เราก็เป็น สภาพรู้ เราก็ต้องคิดแต่ว่าเราเป็นสภาพรู้ ที่รู้ว่าภายในของตัวเองและก็รู้ภายนอกที่เป็นธรรมชาติ ที่เป็นสรรพสิ่งสรรพชีวิตสรรพรูปธาตุนามธาตุถ้ามองตัวเองให้เป็นสักแต่ว่าเป็นธาตุ คำว่าธาตุนี่ก็ เรามองเข้าไปเลยว่าจิตเนี่ยอาศัยในกายได้เพราะมันมีความว่างเปล่า อาศัยรับรู้นะ ไอ้เชื้อของการเกิดพวกนี้อาศัย เข้าไปในช่องว่างของกายนี้ในการรับรู้สัมผัส ทำปฏิกิริยา ในสิ่งที่เข้ามากระทบ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นต่อกาย มีว่าจะเกิดขึ้นต่อใจ เนี่ยเห็นไหมมันมีแต่สภาพธาตุภายในธาตุทั้งปวงนี้ มีความเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนสักอย่าง ไม่มีอะไรเลย ความว่างนั่นเองใจที่ว่าง เมื่อคนที่ปิดปฏิบัติเนี่ยมันจะไปเจอว่านี่มันว่างไปหมดเลย เคยได้ยิน ผู้หญิงคนหนึ่งมาส่งอารมณ์กับหลวงปู่ หลังจากที่พิจารณาจนมันทุกอย่างมันปั้งออกมา เขาบอกท่านเขาก็มาบอกกับหลวงปู่ว่า เห็นโลกธาตุเนี่ยมันว่างไปหมด มันว่างไปหมดเลยสมัยก่อนก็ไม่เข้าใจมันเป็นยังไงวะ ตอนที่ฟังเข้าใจว่าต้นหมากรากไม้ก็คงหายไปหมด เหลือเหมือนไปอยู่ในช่องว่างกลางอากาศใช่ไหมที่บอกมันว่างไปหมดเลย โลกธาตุเขาบอกว่ามันเหมือนกับแผ่นดินทุกอย่างทุกอย่างมันเท่ากันไปหมดเลย เนี่ยโดยสภาพจิตของคนนี้ เห็นทุกอย่างมันเท่ากันไปหมด มันว่างไปหมดแผ่นดินแผ่นฟ้าทุกอย่างมันเท่าไปหมดทุกอย่างเป็นแผ่นเดียวกันไปหมดเลย ว่างไปหมดเลย เราก็มานั่งคิดอะไรมันว่างวะมันไม่มีต้นไม้ไม่มีตึกไอ้ที่ว่างนี่มันว่างยังไงเนาะเนี่ย เขาก็คงจะอธิบายไม่ถูกก็คือจิตมันว่างจากพวกสมมุติในขณะนั้น คือมองอะไรมันก็ไม่มีอะไรเป็นอะไรไปหมด มันนิ่งมันสงบมันว่างเนี่ยแต่ว่านั่นยังไม่ได้ถึงจุดมรรคผลนิพพาน แต่ว่ามันไปเจอสภาพใจดั้งเดิม ที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในสมมุติ ทั้งหลายว่าไอ้นั่นอะไรไอ้นี่อะไรอะไร อยู่ท่ามกลางความสงบกายนี่ก็กับอะไรเหมือนกันไปหมดก็คือมันเท่าเทียมมันเหมือนกันเป็นแค่โลกธาตุ นี่มันเป็นการเห็นของจิตใจของยายคนนั้นที่มาส่งอารมณ์ เข้าไปหาเนี่ยมันหาอะไรไม่เจอไม่มีตัวเราแล้ว ไม่มีอะไรเป็นตัวเราไม่มีอะไรเป็นของเราไปหมดแล้ว เพราะมันมีแต่ความว่างไปหมดนี่ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ก็ได้แต่ฟังแล้วก็บอกดีภาวนาต่อไปไม่พูดอะไรเยอะ ยายคนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนั้นจะไปเป็นยังไงต่อเพราะว่าเราก็ไม่รู้ความนะไม่ได้เจอแกตอนเราอยู่ที่วัดหลวงปู่ เพราะฉะนั้นใครที่ปฏิบัติแล้วมาเจอความว่าง ในความว่างนั่นน่ะ เรารู้ว่างอยู่มันยังมีจิตตัวรู้ที่อยู่ท่ามกลางจิตที่ว่างไม่มีอะไรเข้ามาถูกพ้องสัมพันธ์ เข้าไปอยู่ในสภาพที่มัน ปิติปราโมทย์มันก็เกิด ปิติ ต่างๆมันก็ปรากฏขึ้น ตอนนั้นความเป็นความตายก็จะรู้สึกว่าไม่มีไม่เกิด เหมือนหากายหาใจก็ไม่มีอะไร มันเป็นสภาพใจดั้งเดิมนั่นเอง ที่ว่าเราปฏิบัติจนพยายามหาใจเดิมใจเดิมคืออะไร แล้วว่าก็คือความรู้ที่มีความรู้มีความว่างอยู่ใจดั้งเดิมคือความว่าง ที่ยังไม่มีหมอกเมฆหรือว่าอะไรเข้ามาบินโฉบเฉี่ยวมาก่อน มันมีสภาพเป็นความสว่างไสวผ่องใส เข้าใจไหมป้าเป็ด แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีจิตผู้รู้อยู่ในนั้นแหละเพียงแต่ว่าหากเราไม่เห็นเราไม่มาปล่อยวางสิ่งที่รู้เห็นนั้นด้วยการกลับมาแค่รู้สึกเป็นปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่รับรู้ พอกลับมาเป็นปัจจุบันมันมีสิ่งให้รู้อยู่ อย่างเช่นความอึดอัดความว่างหรือความเฉยๆหรือความ มันอึมๆบอกไม่ถูกมันไม่รู้อะไร หรือพูดอะไรแล้วมัน ไม่แปลความหมายก็มี ในขณะนั้นจริงไหม แต่ว่าใครนะที่เป็นผู้รู้สิ่งนี้อยู่ ก็คือจิตใจเราก็คือสติที่กำกับจิตให้อยู่กับปัจจุบันต่อ ไม่งั้นมันก็จะ กลายเป็นหลงไปกับความว่าง เราก็ต้องอ๋อในความว่างนั้นทำให้เราเห็นชัดนะเราก็ต้องรู้จิตชัดรู้สติชัด ใครเป็นผู้รู้อาการที่มันว่างหรือว่าที่มันมีมันเป็นที่มันไม่รู้ว่ายังไง ก็ใจเรานั่นที่ตัวรู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเราตั้งรู้ไว้เราก็ <coughs> อยู่ความว่างไปตรงที่รู้ อยู่กับความว่างไปตรงที่รู้นึกออกไหม เราไม่ต้องไปนั่งว่าไอ้นี้เรียกจิตผู้รู้หรือผู้รู้ผู้อะไรบางทีมันก็ เบื่อนะ ก็ อยู่ตรงที่รู้อ่ะใช่ไหมป้าเป็ด อยู่ไปตรงที่รู้ นั่นไงเป็นตัว ที่รู้นั่นเอง อย่าไปพยายามไปแยกแยะหาสมมุติอะไรมากมาย ตรงนี้มันก็มาจากความสงบนั่นเอง เมื่อไหร่ที่ใจเราเจอความสงบมากๆมันผ่องใสประภัสสรไป มันก็ทำให้เรารู้สึกเลยว่าโอ้ ไม่มีอะไรอีกแล้วเจอความสุขสงบ แต่ว่า มันเป็นความสุขสงบชั้นหนึ่ง ที่ทำให้ใจเรา ตื่นรู้ขึ้นมา หากเราฝึกเพียรพยายามปฏิบัติต่อไป มันก็ยังเป็นที่พอที่จะเท่าทันกับชีวิตที่เหลืออยู่ ให้รู้ให้เห็นธรรม อันนี้เหมือนเรา กวาด เหมือนเราไปเจอบ่อน้ำบ่อหนึ่งที่ปกติมันมีตะไคร่มีจอกมีแหน มีหยักมีอะไรวะตะไคร่น้ำเกาะเต็มแผ่นน้ำในบ่อนั้น แล้วมีจอกมีแหนปกคลุมเต็มไปหมดนึกออกไหมก่อนหน้านี้พอเรามาปฏิบัติเราก็ค่อยๆเข้าไปอยู่แล้วก็เห็น เอาจอกแหนออกไปจนหมด เราแหวกออกจนเจอน้ำที่มันใสมากใสจนว่ามันใส สะอาดเหลือเกินใช่ไหมมันใสอย่างกับแก้วเลยน้ำ จนมองเห็นทุกอย่าง พอลงไป ดื่มกินลิ้มรส มันก็เกิดความแช่มชื่นเบิกบานเป็นสุข มีพละกำลังมา มันผ่องใสไปเลย ไอ้ตัวที่อยู่ในน้ำนั้นคือเราไอ้ตัวรู้ แล้วเราเห็นเข้าไปอยู่ท่ามกลางน้ำที่ใสแล้วแหวกจอกแหนออก ไอ้คำว่าจอกแหนนี่ก็คือไอ้พวก อารมณ์ความคิดต่างๆนิวรณ์ทั้งหลาย ความหม่นหมองความคลุมเครือความอะไรต่างๆเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายทั้งปวง วิตกวิจารต่างๆที่เป็นตัวที่ทำให้เรา เอาจอกแหนออกไป ก็คือความรู้สึกตัวลมหายใจหรือพุทโธ จนปัดเอาจอกแหนออกไปจากแผ่นน้ำในคลองนั้นในบ่อน้ำนั้น ก็คือเกิดความสงบเย็นเจอความใสสะอาดลึกเข้าไปอีกก็เจอใจที่มัน ใจแท้จริงที่มันรู้ว่างที่มันว่าง สะอาดดูสงบไม่มีอะไร พอเราได้เจอแล้วเราออกมา คนที่ได้สัมผัสลิ้มรสชาติอันนี้แล้วครั้งแรก ก็จะจดจำไม่มีวันลืม ต่อให้เดินออกจากบ่อน้ำนั้นไปแล้วออกจากป่าไปสู่เมือง มันก็ยังจะสนใจแล้วก็จิตก็จะจดจำรสชาติบ่อน้ำนั้นอยู่ ที่จะทำให้อยากจะหันมา กลับมาสู่ทางเก่า หากว่าตายไป สิ่งนี้มันก็เป็นที่จดจำหมายกุศลของจิตที่สะสมไว้ติดตัวตอนตาย แต่ก็ยังต้องกลับมาเกิด เพื่อจะเดินกลับมาเดินทางที่ตัวเองเคยลิ้มรสชาตินั้นอยู่ เพราะมันเป็นข้อมูลของสภาพจิต แต่มันก็น่าเสียดายที่ไม่น่าเลยที่จะต้องตายซะก่อน ที่จะต้องพยายามกลับมาหาป่าอันนั้นเพื่อมาหาหนทางที่ทำให้พบความใสสงบสะอาดแบบบ่อน้ำนั้น เข้าใจที่เราพูดไหม แต่มันน่าเสียดายที่จะต้องปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยในการเดินออกมาจากบ่อ ไม่พยายามที่จะเอาตัวเองไปล้างให้สะอาดจนไม่เหลืออะไร ยกตัวอย่าง ก็เลยทำให้เสียเวลาที่มีอยู่ไป เดินออกจากป่าไปสู่บ้านสู่เมือง ก็คือเปรียบเทียบเหมือนความตายนั่นเอง หรือว่าการไปใช้ชีวิต อะไรก็ว่าไป แต่หากคนไหนที่มีบุญญาธิการเก่าบุญเก่าเนี่ยมันกลับมาส่งผล พอได้เจอตรงนี้แล้วจะไม่ไปไหน ก็อยากจะอยู่ตรงนั้น ให้เห็นแจ้งแทงทะลุ ในสิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าว่ามันคืออะไร และก็รู้ว่าเราจะต้อง ทำการชำระล้างตัวเองให้สะอาดหมดจดยิ่งยิ่งขึ้นไป นึกออกไหมคุณโอ๊ต อันนี้ก็เป็นอันที่ว่า เราเริ่มเห็นขุมทรัพย์แต่ก็ไม่ขุดขุมทรัพย์นั้นให้เป็นสมบัติของตน ก็จะไปสู่สิ่งที่ความผูกพันหมายมั่นสู่สิ่งเดิมๆตามความเคยชินของชีวิตในชาตินี้ที่ตั้งแต่เกิดมาเป็นเด็กแล้วก็อยู่กับชินอยู่กับ สิ่งที่มันชิน ก็คือครอบครัว มันไม่ได้ผิดนะไม่มีใครผิดแต่ความเคยชินของเราเนี่ยทำให้เราไม่กล้าที่จะเดินออกมาต่อให้รู้ว่าเราเจอบ่อน้ำนั้นแล้ว เพราะเราไปติดความเคยชินต่างๆของชีวิตที่เกิดมาอยู่มา 30-40 ปีกับสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นความเคยชินตรงนี้เขาเรียกว่าจะว่าไปก็ทำจนเป็นนิสัยสิ่งที่ทำจนเป็นนิสัยแล้วแก้ไม่ได้มันก็เรียกว่าอนุสัย กลายเป็นความเคยชินผูกพันไปเลย แต่คนที่มีวาสนาไม่เอาแล้วจะมาอีกแล้วมาอีกจะมากินน้ำมาเอาแล้วดูแล้วดูอีกอาบแล้วอาบอีกอยู่กับบ่อน้ำนี้ เพราะรู้ชัดเจนว่าถ้าออกไปอาจจะไม่ได้กลับมาอีกอาจจะไม่ได้หวนคืนกลับ ถ้าเปรียบดาวโสดาปัตติมรรคคำว่าโสดาปัตติมรรคก็คือผู้ที่กำลังเริ่มจะเห็นหนทาง รู้แล้วว่าบ่อน้ำอยู่ที่ไหนแต่ยังไม่ยอมลงไป แค่ได้เห็นได้ลิ้มรสเพียงผิวเผินเท่านั้น ในความว่างสว่างไสวของใจนั่นเอง แต่ยังไม่ตื่นยังไม่ได้นะยังเป็นมรรคอยู่นะ ประมาณนั้น แต่บางคนอาจจะไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์ในสภาวะที่จะมีทางเข้ามาแบบนี้บางคนก็รู้สึกถึงแต่ความเงียบสงบนิ่งเฉยเป็นอุเบกขาไปเท่านั้น แต่ใจก็ไม่เอาอารมณ์อุเบกขามาปรุงแต่งให้เกิดความสับสนหรือพยายามไปแยกอุเบกขาเพื่อไปเป็นนั่นเพื่อไปเป็นนี่อยู่ ถ้าจิตที่มันทรงตัวอุเบกขาจริงๆอย่างถูกทางเป็นสัมมาทิฏฐิ มันก็จะคือมีความรู้ระลึกเป็นปัจจุบันมีอะไรเข้ามาแล้วสักแต่ว่าแล้วจริงๆไอ้นี่เป็นอุเบกขาขั้นที่มันมีพัฒนาตัวจิตที่มีอารมณ์วางเฉยเพราะเนื่องจากว่ามันมีหลัก คำว่ามีหลักคือมันรู้แล้วว่าอันเนี้ยทางไปบ่อน้ำถ้าอันเนี้ยทางไปบ่อน้ำหากเผลอไปไม่เอาจะกลับมาทางที่เดิมเผลอไปไม่เอาจะเดินทางเนี้ยตรงไปเนี่ยเป็นบ่อน้ำแน่ๆนึกออกไหม มันกำลังจะได้หลักเมื่อไหร่ที่ได้หลักเลยเนี่ยมันก็จะเจอบ่อน้ำครั้งเดียวก็อาจจะยังไม่ชัดเจน มันต้องเจอแล้วเจออีกเจอแล้วเจออีกหมายถึงว่าอะไรมีแหนเข้ามาปัดออกได้มีอะไรเข้ามาปัดออกได้เห็นความว่างมีแหนอะไรเข้ามาปัดออกได้เห็นความดับมีแหนอะไรเข้ามาเห็นความไม่เที่ยงมีจอมีแหนพัดลมพัดมาปัดออกได้เปรียบเทียบให้ฟังก็คือการรู้โดยปล่อยวางได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสิ่งที่ปรากฏขึ้นให้ใจดวงนี้มันรู้ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่เป็นสังขาร ที่มีเวทนาต่างๆเกิดแก่สุขทุกข์เจ็บตาย มันก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยใจตัวนี้มันก็มาพิจารณา โดยการที่รู้แล้วว่ามันคนละส่วนต่างหากกับจิตใจจริงๆ กาย กับจิตนี่มันต่างหากกันจริงๆมันก็เหมือนที่เราเปรียบเทียบว่าร่างกายเหมือนต้นไม้ มันมีชีวิตแบบต้นไม้แต่มีจิตเข้าไปครอบครอง อะไรเกิดขึ้นใจก็รู้อะไรกระทบมาที่กายใจก็รู้แล้วก็ยึดถือปรุงแต่งไปด้วยกัน มีผลต่อกันและกัน แต่ด้วยสภาพธรรมที่มันเป็นความว่างตรงความว่างนี้มันจะเป็นตัวตัดให้เห็นระหว่างช่องระหว่างที่มีกับไม่มี ว่าไม่มีกายนี้ไม่ใช่เรานั่นเอง มันเลยเป็นสิ่งที่นิ่งเฉยว่างวางรู้อยู่ เห็นเลยว่ากายนี้มันเป็นเหมือนช่องว่างเป็นถ้ำเป็นเพียงแต่รูปพรรณสันฐาน ที่มันทำที่เหมือนดังต้นไม้ของมันจริงๆเลย มีเคมีมีอะไรที่เกิดความทำให้จิตนี้มันต้องหมกมุ่นกับความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือมัวหมองหรืออะไรไปด้วยเพราะว่าร่างกายสังขารนี้มันก็ยึด มันก็มีสภาพธรรมดา เขาเรียกว่ามีความเป็นกลางของมันอยู่แล้วเพราะมันเกิดมาตามปัจจัย มีความเป็นกลางที่มันจะต้องมีการแปรเปลี่ยนของมันตามปกติของมันที่เดี๋ยวเป็นเนื้องอกหรือว่าความไม่สมดุลก็เหมือนโลกเราทั้งโลกนี่แหละร่างกาย ที่มีสิ่งชีวิตอาศัยอยู่นั่นก็คือเชื้อโรคจุลินทรีย์ต่างๆที่มีมากมายยิ่งกว่าเซลล์ หรือว่าแบคทีเรียไวรัสอะไรพวกนี้ แล้วยังมีจิตวิญญาณเราที่เข้าไปรับรู้อยู่ ไอ้ที่ทำให้เกิดการสัมผัสและเกิดการรับรู้ขึ้นไปด้วยใจอวิชชาที่ไม่รู้อะไร ก็เลยเนี่ยอยู่ท่ามกลางเนี่ยขึ้นลงผมเงี้ยแล้วก็เป็นไปด้วย คนปฏิบัติทั่วไปไม่ใช่ว่าจะมีใจเป็นผู้รู้ตื่นแล้วมีแต่จิตวิญญาณแบนๆที่แค่สุขทุกข์ไปตามอำนาจธรรมชาติของกาย อำนาจของอวิชชา เป็นอยู่แค่นั้นจนตายไป แล้วก็หาเศษหาเลยอยู่กับรสชาติภายนอก เราไปพิจารณาดูเลยกับความเคยชินที่ยึดมั่นถือมั่นโดยไม่รู้ตัว เพราะเรากลัวการที่จะไม่มีจากสิ่งที่มี พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เห็นสิ่งที่มีทั้งหมดนั้นเป็นที่หมายของจิตให้ไปยึดมั่นทั้งสิ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาจิตไปหมายอยู่ในความรู้สึกตัวอยู่กับพุทโธและพระธรรม มันเกิดความระงับ เมื่อไหร่ที่ระงับมันก็เริ่มปล่อยแขนขาออกจากการยึดมั่นในกายในชีวิตออกไป เหลือแต่ใจที่เป็นชัดเจนว่าไม่มีตาย แต่ความรู้สึกของจิตที่ยังรู้สึกว่ามีตายมีอะไรอยู่ เพราะว่าเรายังติดยึดติดอยู่กับการรับรู้ว่ามีตัวตน สิ่งนั้นเป็นตัวเป็นสิ่งนี้เป็นตนเพราะเนื่องจากจิตรับรู้และความไม่ด้วยความไม่รู้นั่นเอง เมื่อไหร่ที่เราตื่นสภาพจากการเป็นผู้ตื่นรู้มันจะรับรู้ด้วยความตื่นรู้ ว่ามันก็เพื่อให้รู้ มีความสุขก็รู้มีทุกข์ก็รู้มีหน้าที่ก็ทำ อ๋อมันเข้าใจกลไกเขาเรียกว่าเท่าทันเข้าใจระบบของจิตนั่นเอง เข้าใจระบบกลไกของจิตที่ปฏิสัมพันธ์กัน กับร่างกาย มันก็จะเข้ามาสู่จุดเลยที่ว่าไอ้ตัวขับเคลื่อนความทุกข์คือจิตใจเราจริงๆที่มันขับเคลื่อนโดยความไม่รู้อะไร เมื่อไหร่ที่เราปิดสวิตช์วงจรระบบเครื่องจักรจิตเนี่ยระบบของจิตก็คือรู้ขึ้นมา เหมือนกับที่เราบอกว่าเหมือนเฟืองอะไรทุกอย่างมันโดนไม้หรือเหล็กเอาไปขัด แล้วหยุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆหยุดได้เรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นยังไงไอ้อย่างอื่นมันพยายามจะหมุนไปเลย แต่ไอ้ตัวนี้มันหยุดสุดท้ายพังหมดก็เปรียบดังธรรมจักรที่ถูกทำลายหักพังหมดแล้วไม่มีการเคลื่อนไปเคลื่อนมาไม่มีอาการไปอาการมาใดๆในสภาพของความเป็นอวิชชาเลย หากจะต้องมีอาการก็แค่การเคลื่อนไหวการรับรู้ของจิตใจเฉยๆที่เรียกว่าเป็นบริสุทธิ์แล้วเขาเรียกว่าภาษาบริสุทธิ์ หรือจะใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายคือกระทบแล้วกับตัณหาไม่มีกระทบแค่ไหนตัณหาก็ไม่เกิด ไม่มีอวิชชาเข้าไปครอบงำแล้ว สภาวะในการเห็นธรรมแต่ละคนเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ภูเขาหนึ่งใบเป็นใบเดียวกันเท่านั้นต้องมีใบนี้เท่านั้นที่จะปีนขึ้นแต่จะอาจจะปีนเห็นกันคนละด้าน บางคนเงยหน้าอย่างเดียวกูจะไปให้ถึงบางคนเห็นซ้ายเห็นขวาด้วย บางคนไปอีกด้านหนึ่งแต่ว่าใบเดียวกัน มันจะปีนด้วยอะไรก็สุดแท้แต่ แต่พวกเราก็มีอยู่แล้วว่าไอ้สิ่งที่จะทำให้เราขึ้นไปสู่สิ่งนั้นเอาง่ายๆคือความรู้สึกตัวลมหายใจพุทโธ ไปไปมาๆก็เหลือแต่ลมและไปไปมาๆก็เหลือแต่จิตที่รู้ตัวอยู่ มันอึ้มอย่างนี้มันอึ้มพอบางคนมันทิ้งหมดทั้งกายทั้งลมทั้งพุทโธเหลือแต่อึ้มนึกออกไหมมันจิตมันอึ้มอย่างเงี้ยอึ้ม แล้วเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นด้วยความงงๆเอานิวรณ์เข้ามาให้มันเกิดขึ้นด้วยความลังเลสงสัยนี่ความลังเลสงสัยก็พยายามเข้ามา ขัดดอกแห่งอวิชชา พยายามจะเข้ามาเยอะมาก เราก็แค่รู้ว่ามันรู้อยู่ จะมีอึ้มอะไรก็ไม่เที่ยงมีอะไรไม่อึ้มแล้วก็เที่ยงไม่เที่ยงไม่มีอะไรเที่ยง เราก็ใส่อนิจจังทุกขังอนัตตาไปตลอดเวลา จะมีสภาวะหลงไปอะไรยังไงมันงงๆก็ไม่รู้จะรู้อะไรมันงง มันจะงงงอึมๆและนั่นน่ะมันก็มีสภาพจิตที่ยังมีความหลงอยู่ เป็นลำดับความหลงเนี่ยมันจะติดตัวเราไปเป็นลำดับลำดับในทุกสภาวะ แต่ว่ามันมีเข้ามาเพื่อพอเมื่อไหร่หลงเนี่ยมันจะมีเหตุเข้ามากระทบความหลงนั้นให้เราเกิดความรู้ขึ้นมาว่ายังมีทุกข์อยู่เสมอ หรือว่ามีความติดขัดอะไรอยู่ มีความอึดอัดอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองในด้านให้ดีด้วยว่า ไอ้สิ่งที่เรารู้ไม่หมดมันก็ยังมีสิ่งกระทบให้เราเห็นอยู่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งกระทบต่างๆไม่ว่าจะยินดียินร้ายมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้เรารู้ขึ้นมา เข้าใจคุณลักษณะของใจรู้อย่างมันจะไปเลือกรู้แต่อารมณ์ที่ชอบที่อยากรู้ไม่ได้ ไอ้ตรงที่มันไม่อยากรู้นี่แหละที่จะทำให้เราไม่สำเร็จ เพราะเรากลัวจะไปรู้สิ่งที่เราไม่อยากเห็น เราอยากจะรู้ในสิ่งที่อยากรู้เท่านั้นไม่ได้อันเนี้ยตัวมิจฉาทิฏฐิวิในวิปัสสนาเลย เขาเรียกว่ารู้เห็นไปอย่างมิจฉาทิฏฐิ คือผิดวิธี มันต้องเห็นหมดเลย อยากอะไรอยู่รู้ไปไม่อยากออกรู้ไปอันนี้ไปมันเหลือแต่รู้เลยจะรู้ไปเนี่ย ไปไปมา มากายมันก็มีให้รู้ไว้เป็นองค์ประกอบเฉยๆแต่ไม่ต้องไปแยกแยะพิจารณาเยอะเพราะตอนนั้นน่ะสติสัมปชัญญะมันแยกออกมาแล้วเหลือแต่จิตแล้ว ไอ้ตัวยึดใจกับไอ้ตัวจะยึดกายตัวจะรู้กายไม่รู้กายก็ตัวใจรู้นี่แหละ เพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะบางคนไม่ต้องพิจารณากายมากายอะไรไปแล้ว ไม่เกิดแล้วบางครั้งราคะกำหนัดยึดมั่นในกายมันไม่มีแล้วมันให้ความสำคัญกับไอ้ตัวนี้ตัวเดียวแล้ว ใจรู้เนี่ย มันอยู่แต่ตรงนี้เลยมันนำกายหมดเลยจะยืนเดินนั่งนอนอะไรตรงนี้มันนำไปหมดเราที่เราพูดอย่างนี้ก็คือต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นให้แจ้ง เข้าใจใช่ไหม จากมรรคจากความทุกข์ความทรมานนี่แหละ ให้เอาสิ่งเหล่านี้มาอบรมมันเคี่ยวกำจิตใจให้เคี่ยวให้งวดให้ชำนาญ ในการรับรู้ของใจที่มีความรับรู้ทุกข์ต่างๆทั้งของกายและของใจที่มันเกิดขึ้น มันเกิดความชำนาญจริงๆชำนาญในเหตุแห่งทุกข์ชำนาญในทุกข์มันถึงจะนิโรธ ใช่ไหม มันชำนาญ มันเป็นมรรคเป็นผล จิต ความเกิดคู่กับความดับ ด้านเกิดเป็นด้านของทุกข์และสมุทัย ด้านนิโรธเป็นด้านของการดับทุกข์ ด้านดับนี่ก็คือนิโรธด้านเกิดนี่เป็นสมุทัย มันเห็นคู่กันอยู่ตลอด แต่ถ้ามันดับไปโดยความไม่รู้ มันก็แค่อยู่ในลูกโป่งเหมือนเดิม ที่มีแค่ของอยู่ในลูกโป่งแล้วสลายไปตามเวลาแต่ลูกโป่งทั้งใบยังอยู่หมดเลย จะว่าเรียกว่าสังขารก็ได้ แม้กระทั่งใจรู้ก็เป็นผู้เป่าลูกโป่งขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรมันเป่าเข้ามาให้เห็นว่ามีอะไรอยู่ในนั้น เราก็กลับมารู้ว่าใครเป็นผู้รู้หรือเป่าอยู่ อะไรรู้อาการนี้อยู่ อย่างเช่นอึมตึบแน่นอุเบกขานิ่งเฉยอึม ก็รู้ไป ตรงที่ใครเป็นผู้รับรู้ มันก็จะเจอใจ ตัวรู้นั่นเอง ใจที่เป็นตัวไปรู้ หรือสติสัมปชัญญะที่เป็นผู้ไปรู้ไปเห็น เป็นผู้ไปเป่าไปเป็นไปทำให้มันเป็นก็มี นึกออกไหม นะขอให้ทุกคนไปตั้งใจปฏิบัติอย่างคุณหลานก็ชอบตรงไหนที่ถูกจริตวันนี้ดูแดดไม่เยอะใครอยากจะเอาหมวกเอาอาสนะไปนั่งลานพระลานฝึกศาลาได้หมดเลย เพราะตอนนี้เราก็มีเห็นมารอบนี้ทางจงกรมไม่พอ ก็เลยว่าเดี๋ยวคงจะทำเพิ่ม ในโซนข้างหน้าที่เราเว้นที่เอาไว้โซนผู้ชาย นะก็ดูอีกที นะให้แยกย้ายมีใครมีคำถามไหม คุณหลานมีไหม นะเราก็อยู่กับความสงบของเรา มีคำถาม
อาจารย์ครับ ที่อาจารย์สอนให้ อยู่ที่รู้เนี่ยก็คืออาจารย์กำลังสอนให้เราเห็นอริยสัจสี่ใช่หรือไม่ครับ
รู้เป็นมรรคใช่ ให้อยู่ในการปฏิบัติจนเกิดความรู้ที่มันชัดที่มันแข็งเข้มแข็งขึ้น เราจะต้องกล้าหาญในการรู้ด้วยสติสัมปชัญญะนะ
แล้วก็ให้เห็นซ้ำบ่อยๆ
ใช่
มากๆนานๆจนกระทั่งเราเข้า
จด
แล้วเราเข้าใจจดจำได้ว่าไอ้นี่ก็คือมันเป็น เราจะได้เห็นสมุทัยกับนิโรธชัดขึ้นชัดขึ้น
มันจะเห็นหมดเลย ถ้าตัวรู้นี่มันตื่นมันรู้มันถ้าเราจับหลักได้แล้วนะ
ครับ
ทำไมที่ว่าบุคคลขั้นต้นทำไมจับหลักเห็นหลักลงกระแสเพราะว่ามันจะเห็นอะไรเกิดอะไรดับอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์อยู่ตลอดและปล่อยเหตุนั้น
ว่าอยู่ที่รู้เนี่ยผมจะเข้าใจเห็นเลยว่าเดี๋ยวรูปดับนามเกิดเดี๋ยวนามดับรูปเกิดอยู่ตลอดเวลา ครับเพราะว่าตอนที่เรา ทำสมาธิเนี่ยเราอยู่กับลมหายใจเนี่ยเราก็จะเห็นรูปอยู่ตลอดเวลาเราอยู่กับรูปอยู่ตลอดเวลา พอเราหนีไปคิดมีอะไรมากระทบในอายตนะเราปุ๊บเนี่ยรูปมันจะดับไปนามก็จะเกิดผมก็เห็นรูปดับนามรูปมันเกิดแต่ว่าอาจารย์ต้องให้ผมเห็นมากๆชัดๆจนกระทั่งเราเห็นความเป็นอนิจจังของมันชัดเจน
อันนี้จังตลอด
ใช่ไหมเห็นเป็นว่าอนิจจังตลอดเลย
ใช่
พออนิจจังก็จะเป็นเหตุให้เราว่ามันทุกขังนะก็คือมันไม่แน่นอนมันต้องเสื่อมสลายไปตลอด
ใช่มันยึดไม่ได้
แล้วเราก็จะเห็นอนัตตาตามมา
ถูก
ใช่ไหมครับว่ามันมีตัวตนอยู่ชั่วคราวก็เห็นอนัตตาไปให้ชัดๆเรื่อยๆจนกระทั่งไอ้ตัวใจเรามัน
จิตในจิต
จะจางคายไปจากความยึดมั่นของขันธ์ห้าไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ พอเรากำลังจะหมายไปผูกพันกับใครเนี่ยอารมณ์ความจำความจดจำรู้อยู่กับลมไป
ครับ
อยู่กับตรงนั้นไปที่รู้เราก็อาศัยเครื่องมือนี้ไป จนจิตมันมีความมั่นคง
มันจางคายจากการยึดมั่นขันธ์ห้าไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยใช่ไหมครับ
ใช่
จนกระทั่งถึง มันนิโรธดับแล้วก็
คือว่า <coughs> ถ้าไปพูดถึงในสภาพของขันธ์ห้า แน่นอนอยู่แล้วพอเราชัดเจนแล้วเราก็เห็น มันจะเห็นตอนแรกเราพิจารณารู้สึกตัวเห็นกายชัดใช่ไหมแต่ตอนนี้มันอยู่กับลมหายใจพอจนมันนิ่งสงบมั่นคงมันจะเห็นจิตในจิตแล้ว
ครับ ครับ
มันต้องเห็นจิตในจิตแล้วตอนนั้นกายไม่ค่อยมีผลแล้วอย่างเมื่อกี้ที่เราแสดงไป คำว่าจิตในจิตก็คือเป็นผู้รู้เห็นตัวเองนั่นแหละเห็นอาการที่เกิดขึ้นจากจิตใจของตนเองนั่นแหละ
เข้าใจครับ
เดี๋ยวคิดเดี๋ยวนึกเดี๋ยวยึดถือเดี๋ยวปรุงแต่งเดี๋ยวหมายเป็นอารมณ์เดี๋ยวอะไรก็แค่รู้ไปเฉย
เข้าใจครับ
ๆพอจะไปปฏิสัมพันธ์กับสิ่งภายนอกจะคิดอะไรต่ออะไรต่อมันก็อยู่แต่ตรงนี้แหละ
ครับ
มันรู้ไปแล้วว่าจะ สิ่งที่เขาพูดออกมา รับรู้ไม่มีอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นมันเป็นอุเบกขาจริงๆมันมั่นคงแต่ในขณะเดียวกันมันจะทุกข์กับตัวมันเองอยู่
ครับ ครับผม
อาจจะไม่ทุกข์กับสิ่งภายนอกนะมันจะทุกข์กับสิ่งที่ว่ามันบังคับให้ไม่เกิดไม่ได้เนี่ย
ครับ
สัญญาความคิดเนี่ย
ปัจจุบัน ครับปัจจุบันนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้พูดคุยหรืออะไรกับใครเนี่ย ผมก็จะอยู่กับอานาปานสติกองลมไปแล้วรู้ว่ามีอะไรมากระทบรู้หยุด
รู้ ใช่ใช่ถูกหยุด
รู้หยุดรู้ อยู่กับลมไปแล้วก็รู้หยุด
อยู่ที่รู้อยู่ที่รู้อยู่แล้วหยุดหยุดตรงที่รู้อยู่อย่างนั้นไปอย่างนั้นแหละ
ครับผม ครับอาจจะ 5 ปี
เอางี้เลย
10 ปีก็ช่างมันหยุดไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตเลยเพราะว่าธรรมะเป็นอากาลิโกคาดเดาไม่ได้
ครับ ได้ครับ เข้าใจครับ
ดีแล้วเอาตรงนั้นเอาไว้มันทะลุอยู่ตรงนั้นน่ะเจาะบ่อน้ำแต่อย่าเจาะให้ได้ด้วยความอยากเท่านั้นเองเจาะเป็นปัจจุบันใช้ความรู้สึกความรู้ปัจจุบันความรู้ความรักในปัจจุบันน่ะเป็นตัวรู้อยู่
ได้ครับ คือถ้ายังอยากไม่อยากอยู่มันก็อยู่ในภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอยู่
ให้เป็นฉันทะ
ครับผมได้ครับอาจารย์ครับ
แยกย้ายไปภาวนา ขอให้ทุกคนเจริญในธรรม